คอเสื้อกว้างเกินไปทำอย่างไรดี ใช้กระดุมผีเสื้อตัวนี้สิ ทำให้ดูเรียบง่ายและสวยงาม ใหญ่เท่าไหร่เว้นตรงกลางเท่าไหร่ กดหมุดและติดกระดุมทีละตัว สองปีกเกี่ยวกัน เรียบง่ายและสวยงาม กางเกงหลวมเกินไป ปรับขนาดเอวของกางเกงให้เล็กลงได้ ผู้ที่ประดิษฐ์หัวเข็มขัดรูปผีเสื้อ ช่างฉลาดจริงๆ นี่มันเหมาะกับคนเอวบางเกินไป ไม่อยากใส่เข็มขัดอีกแล้ว เพียงแค่เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม ติดกระดุมให้แน่น แล้วเอาผีเสื้อตัวเล็กๆ มาติดกันใหม่ ไม่เพียงแต่จะได้ขอบกางเกงที่พอดีเท่านั้น ที่เอวยังมีผีเสื้อสวยๆ ติดอยู่สองตัว ชิ้นเล็กๆ ที่ใช้งานได้ดีและดูดี รีบสั่งซื้อด่วน
ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน ราคาพิเศษ ชิ้นละ 69 บาท พลาดกิจกรรมวันนี้ หลังจากนี้คงจะหายากจริงๆ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะต้องการหรือไม่ ซื้อกระดุมทรงเอวผีเสื้อแบบนี้ไว้สักสองสามอัน เช้าเย็นใช้ได้ หลายคนเจอปัญหากางเกงหลวม เดินแล้วกางเกงหลุด อย่าเย็บด้วยเข็มและด้ายอีกเลย ทั้งน่าเกลียดทั้งไม่น่ามอง แนะนำให้ใช้กระดุมแบบเข้ารูปนี้ รูปทรงผีเสื้อ ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังสะดวกสบาย ไม่ใช้เครื่องมือใดๆ แค่แตะบัดครั้งเดียวก็พอ ดึงด้วยมือก็ไม่หลุด ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด ติดตั้งได้ทุกเมื่อ ถอดประกอบได้ตลอดเวลา สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นขายตรงจากโรงงาน ไม่อยากเดินถือกางเกงเพื่อน รีบสั่งซื้อเลย
ด้วยเข็มขัดรัดเอวรูปผีเสื้อนี้ ไม่ต้องกลัวว่าขอบกางเกงจะหลวมอีกต่อไป และติดที่ขอบกางเกงก็ดูดีมาก ยังสามารถใช้ตกแต่งได้ การใช้งานง่ายและสะดวก บัดเดียวหักออกครั้งเดียว สวมใส่สบายและกระชับเอว มีหลายสีให้เลือก รีบมาซื้อเลย กางเกงใหญ่เกินไปอย่าทิ้ง ลองใช้กระดุมเล็กที่ช่วยทำให้เอวดูเข้ารูปนี้ ไม่ต้องเธอจัดการ ไม่ต้องเย็บ บัดเดียวก็พอแล้ว สวยงามและทันสมัย ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด
แต่งงานกับภรรยาแล้วเสียเงินเยอะ ซื้อมาแล้วอันนี้ยังรู้สึกไม่พอ แต่ก็ใช้งานได้ดีจริงๆ ผู้คนเห็นแล้วต่างก็แย่งกันขอลิงก์ซื้อกระดุมผีเสื้อปรับขนาดไว้สักสองสามชิ้น ใช้งานได้ทั้งเช้าและเย็น หลายคนเจอปัญหากางเกงหลวมเกินไป เดินแล้วกางเกงหลุด อย่าเย็บด้วยเข็มและด้ายอีกต่อไป ทั้งอัปลักษณ์และไม่น่ามอง แนะนำให้ใช้กระดุมรัดเอวนี้ ผีเสื้อรูปทรง ไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังสวยงาม ไม่ใช้เครื่องมือใดๆ แค่ใช้บัตรรูดก็พอ ดึงด้วยมือก็ไม่หลุด ผู้ชายผู้หญิงก็ใช้ได้ พร้อมติดตั้งทุกเมื่อ ถอดออกได้ตลอดเวลา สามารถใช้ซ้ำได้ ในขณะนี้มีโปรโมชั่นขายตรงจากโรงงาน เพื่อนๆ ที่ไม่อยากเดินโดยถือกางเกง รีบสั่งซื้อเลย